สะหวันนะเขตหนึ่งวันหนึ่งพันมีทอน คนโมเห็นเงินเสียพันหนึ่งซึ่งมันเป็นเงินที่โมจะเอามาทำคอนเทนต์หนึ่งพันบาทเที่ยวสะหวันนะเขต ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำกินบอเป็นแก้วน้ำแต่ก่อนอ่ะโมเคยกินนะอ๋อมันน่าจะกินไม่ได้แล้วแหละมันแตกมันเป็นสิ่งที่แบบโมอยากมากินอ่ะเราเพิ่งเห็นเลยอ่ะ อืมอืมอร่อยแบบ
เบิ่งคลิปนะโมจะเที่ยวหลายๆเด้อ
เย่เย่นะเออเออบ๊ายบาย
เย้
ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะโมจะพาทุกคนไปเที่ยวสะหวันนะเขตนะคะซึ่งเป็นเมืองที่แบบว่าโมมี plan จะไปแบบนานมากแต่ว่าไปไม่ถึงสักทีนะคะช่วงนี้ว่างนะคะก็เลยเดี๋ยวแบบเราจะข้ามไปเที่ยวสะหวันนะเขตนะคะประมาณสองวันหนึ่งคืนนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วแล้วอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะข้ามแล้วนะคะจะข้ามสิบโมงแต่ว่าตอนนี้เก้าโมงห้าสิบแล้วนะคะเดี๋ยวจะเตรียมตัวรีบๆออกไปแล้วนะคะไปเที่ยวสะหวันนะเขตวันนี้จะใส่ประมาณไหนนะคะก็คือเตรียมมาแล้วอยากได้ feel แบบว่าเท่ๆหน่อยนิดนึงนะคะไป ลืมทากันแดดนะคะเพราะว่าแดดร้อนมาก ลุคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากใส่อันเนี้ยทุกคนอยากใส่ที่ผูกหัวแต่ว่ามีสามอันไม่รู้จะเลือกอันไหนด้วยความที่แบบชุดเราสีส้มสีเขียวนี่น่าจะตัดออกไปเลยนะคะแล้วก็เหลือสองอันนี้อันนี้น่ารักมากเดี๋ยวลองใส่เป็นลายลูกไม้ดูนะคะให้จังเดี๋ยวเราไปดิให้ยังไงวะเหมือนจะไปเก็บไข่เลยอะขอ search แป๊บ ประมาณนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรารีบไปแล้ว
เที่ยวนี้จะเป็นสิบเอ็ดโมงสี่สิบเพราะว่าใช่เพราะว่าไปเมื่อกี้นี่เอง
อีกชั่วโมงหนึ่ง อ๋อได้ค่ะ
อ่า ร้อยแปดสิบบาท
สะหวันนะเขตหนึ่งวันหนึ่งพันมีทอน จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะก็คือทริปนี้นะคะเราก็จะไปแบบเป็น one day trip นะแต่ว่าก็คือเราอ่ะจะไปนอนคืนนึงแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นตอนเที่ยงแล้วก็จะกลับเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า หนึ่งพัน บาทไทยนะคะไปแลกที่นู่นได้เท่าไหร่แล้วก็มันสามารถเที่ยวได้จริงๆไหม หนึ่งพัน แล้วมันมีทอนจริงๆไหมนะคะเดี๋ยวไปดูกันคิดว่าได้นะในใจอ่ะคิดว่าได้ตอนนี้โมก็อยู่ที่หน้าด่านแล้วนะคะก็รอข้ามไปนะคะทริปนี้เราจะเดินทางโดยการก็คือนั่งรถบัสข้ามไปนะคะแล้วก็คือจะพยายามแบบว่า save แล้วก็ประหยัดที่สุดทุกคนถ้าใครจะมานะโมจะบอกว่ารถที่เนี่ยเขาอะออกชั่วโมงละคันหนึ่งก็คือรอบเมื่อกี้เพิ่งออกไปแล้วโมก็ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งนะคะก็คือซื้อตั๋วซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะนี่สามารถเดินเข้าไปซื้อตั๋วได้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทำพาสปอร์ตอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็นั่งรอรถนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือนานมาก ไม่รู้ไงเพราะว่าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่าประมาณสามสิบนาทีออกคันนึงแต่อันเนี้ยของจริงก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะอาจจะเป็นวันธรรมดาด้วยหรือเปล่าต่างๆโมไม่รู้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปสะหวันนะเขตรอบนี้จะเป็นยังไงไปค่ะ สบายดีสะหวันนะเขตมาฮอดแล้วเด้อจ้า ตอนนี้เขาอยู่หม่องย่านที่เขาบอกว่าเป็นเมืองเก่าเดี๋ยวโมจะมากินข้าวเที่ยงก่อนเด้อค่ะ จะกินเป็นพวกเฝออะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนที่แบบจะตะลุยนะคะ ได้ร้านแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งกัน อันเนี้ยเป็นร้านที่คนท้องถิ่นแนะนำมาต้องแซ่บแท้ๆเลยแมนบอร้านชื่อว่าครัวสวรรค์ อยากให้เด้ คนโมเห็นเงินเสียพันหนึ่งซึ่งมันเป็นเงินที่โมจะเอามาทำคอนเทนต์หนึ่งพันบาทเที่ยวสะหวันนะเขต ตอนนี้โมไม่มีเงินสักบาทสักกีบเลยนะคะ ให้โม อ๋ออ๋ออันนี้ให้อ๋อผู้มีพระคุณขอบคุณค่ะ อย่างน้อยเขาก็มีหาพันกีบติดโต มันเครียดอยู่นะ มันไม่ใช่ไม่เครียดนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นแบบเงินเสียเลยอะยังไงหนูก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นคนพื้นที่เลยนะคะอ่าเอ้ยเอ้ยซื้ออย่าง
สื่อมิลิน
เอ้ยมีลิ้นเป็นคนเป็นคนสะหวันนะเขตเลย
โดยแม่นแล้ว
เปิดร้านร้านอาหารซื้ออย่างนะ
ร้านอาหารเฮือนแพเมืองฟ้า
ร้านอาหารเฮือนแพเมืองฟ้าเดี๋ยวมือนี้โมโมเห็นเงินเสีย โมอาจจะแบบว่ารบกวน อันนี้ได้มาแล้วหาพันกีบบ่รู้ว่าสิพ่อบอ
บอกพอแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปกินข้าวอยู่ห่านเอื่อยเพิ่นเด้อค่ะ
เชิญชวนพ่อมามาเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย
เอ้ยน่ารักอ่ะภาษาสำเนียงน่ารักมากนะคะทุกคน แต่ว่าภายในรอยยิ้มของโมตอนนี้ก็คือโมเครียดอยู่นะเพราะว่าเสียดายเงิน ก็หิวข้าวก็หิวข้าวอ่ะ อันนี้ไม่รู้อย่างด้วย
ดุโคย
ฮะ
ดุโคยโคยงัวโดย
แปลว่า อ๋อ แปลว่าไอ้ ต้มกระดูกเปื่อย ต้มเปื่อยกระดูก ต้มแซ่บกระดูกเปื่อย อ่า หน้าตาประมาณนี้
หม้อไฟโค้ย
หมอไฟโคย นี่น่ากินมากนะคะ
ให้โทรศัพท์ไปแล้วเพื่อนจ่ายเนาะ
โอเค อ่ะ
วะ
อ่ะ เดี๋ยว เราจะเล่นเกมจ่ายตังค์ว่าร อเลย ที่พนักงานเลือกของใคร คนนั้นจ่าย แต่ใดๆแล้วคือโมมีเงินดอกแต่ว่าโมเหรียญนั่งมาซื้อ โอเค ใครเอ่ย
โอ๊ยโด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 ยโอ้ยงานเก่างานเก่า
มาร้านกาแฟลังเทือต้องเอาเอาชาไทยหวานหน่อย แก้วนึง อันนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลย นี่ คือดีอ่ะแล้วไปเขาเป็นแบบว่าเป็นโมก้าพอตอ่ะ แต่ว่าเราไม่กินกาแฟไง เราก็เลยสั่งเป็นชาไทยนะคะ หาที่นั่งก่อน ชาเย็น เขาเรียกว่าชาชาไทยเย็น อร่อย อ่าบอกพี่เขาว่าจะเปลี่ยนซิมใช่ไหมคะ ก็นึกว่าพี่เขาจะพาไปซื้อใช่ไหม แต่ว่ารถ
รถเห็นรถ
รถรถซิมมาหาถึงที่เลย น่ารักมากนะคะ แล้วก็พี่เขาก็มาทำให้แบบทุกอย่างเลยนะคะ เราก็ใช้เป็นซิมท่องเที่ยวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทีพัทนะคะ ใครมาก็แนะนำอันนี้แหละสิบพันกีบ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบห้าบาท ถือคักสำหรับนักท่องเที่ยวเรากะ คิดว่าน่าจะได้ราคาแค่แบบว่าที่เป็นรถแบบนี้นะถ้าซื้ออยู่หน้าด่านเลยอ่ะ มันจะบ่บ่แม่นราคานี่ทุกคนถามถามมาโมแนะนำว่าให้เขามาซื้อข้างในก็ได้ เป็นของที่พัด ตรงข้ามร้านกาแฟต้นไม้ใหญ่นะคะทุกคนเขาจะเป็นสะหวันนะเขต museum นะคะ แล้วพอดีว่าพี่มิลินขออนุญาตให้เข้าไปชมได้นะคะ เราก็เลยจะเข้าไปชมกันนิดนึง น่าจะเป็นของที่แบบว่าหาดูยากแล้วใช่ไหมคะพี่
แม่นแล้ว
น่าจะหาเบิ้งยากแล้วเนาะ
โดย
แต่เดี๋ยวเก็บมาให้ชมนะคะ ทุกคนนิดๆหน่อยๆพอได้แบบได้มาเที่ยวด้วยเนาะใหญ่มากเขาอยู่หม่องใดจ้ะเขาอยู่
อ่าเราอยู่นครไกรสอนนี่
อ๋อเขาอยู่ทางพีเลยแต่ว่าทั้งหมดนี่คือเป็นแขวงสะหวันนะเขตหมดเลย
โดย แขวงสะหวันนะเขต
แต่เขาอยู่แค่แบบส่วนนิดส่วนหน่อยหน่อยๆอ่าสิติดกับมุกดาหารฝั่งทางนี้มีหม่องเที่ยวอีกหลายบักคักเลยอ่ะ
ติดกับมุกดาหาร หลายแม่น
ไปเดี๋ยวเราขอไปเบิ่งทางในกัน อันนี้จะเป็นพระธาตุที่ค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็คนจะมาหลายมากๆถามว่าสะหวันนะเขตด้วยค่ะ เดี๋ยวโม่จะพาทุกคนไปคือกันเป็นพระธาตุอิงหางนะคะ แล้วก็เป็นพระธาตุโพน ภาษาอีสานเป็นพระธาตุโพน พระธาตุโพนเนี่ยคนจะมาขอพรขอการของานก็คือจะมาบนบานก็ได้ถ้าสำเร็จก็มาแก้บนแล้วเขาจะพาทุกคนไปไหว้แล้วก็ขอพรกันนำเงินลาวเงินลาวแต่ก่อนเดี๋ยวจะพาเบิ่งอันนี้ทุกคนเห็นสีแดงๆที่อยู่ในอยู่ในแผนที่บอมันคือจุดที่ระเบิดยังบ่ทันแตกอยู่ในลาวก็คือมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ถ้าดูก็คือเยอะมากๆเลย คือยังบ่ทันแตกนะถ้ามือใดมือนึงแตกขึ้นมามันสิเป็นแบบมันมันมีโอกาสแตกแม่นบ่
มี
มีถ้าถ้าคนไปอีนี่มันแม่นบ่นี่เนาะ
แต่เขาจะถอดอันนี้มันออก
ถอดสลัก
ใช่
อันนี้คือระเบิดแม่นบ่นี่
ถ้ากู้ได้เขาจะถอดสลักออกแล้วทำลายทิ้ง
อ๋อคือเขาก็พยายามกู้แล้วก็ถอดสลักออกแล้วก็ทำลายถิ่มให้ได เดี๋ยวจะไปเช็คอินโรงแรมนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายได้อยู่เป็นบอเดี๋ยวอันนี้ก็จะพาเราไปที่โรงแรมด้วยใช่ไหมคะ เป็นคนสะหวันนะเขตเลยเป็นบอปะเฮา เฮาบอกคือจังเลยเขาเป็นอันแท็กซี่เลยอ่ะ <laughs> ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากฝากชีวิตนะเด้อค่ะเดี๋ยวเพราะว่าโมมาหอดแล้วโมเห็นเงินเสีย ตอนนี้โมมีเงินโมมีเงินจะกีบโมมีเงินจักบาทอ๋อมีมีพี่จ้าให้ไว้สามหมื่นเอาไว้ซื้อน้ำเปล่าสั่นแต่ว่าซื้ออย่างอื่นไม่รู้ว่าจะได้บ่ขอฝากตัวนี้ด้วย โดยโดย ว้า ทุกคนถึงที่พักแล้วเด้อค่ะ โมพักที่โรงแรม ชื่ออะไรนะพรหมพิมานพรหมพิมานสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองดีมากๆนะคะ คืนละห้าร้อยห้าสิบบาท ทุกคนโมแนะนำมากๆ ใครที่แบบจะมาเที่ยวสะหวันนะเขตนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วแบบห้องดีมากเธอดูสิใหม่มากนะคะ เป็นโรงแรมใหม่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุอิงฮังกันนะคะ ห้องนงห้องน้ำก็คือสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะโอเคก็คือเกิดเหตุการณ์ที่โม่อะบ่ได้คาดคิดมากก็คือเงินโม่หายพันหนึ่งนะคะ เงินที่โม่จะเอามาเฮ็ดคอนเทนต์สะหวันนะเขตหนึ่งวันหนึ่งพันมีทอนนะคะ หายไปมันก็เลยให้คอนเทนต์การท่องเที่ยวของโมคือมันลำบากคนอื่นนะคะ ก็เกรงใจพี่ๆเขานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นภาระมากๆนะคะ เราก็เลยได้ทำการนี่นะคะ ยืมเงินตัวเอง หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าคืนเมื่อไหร่คืนไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าขอยืมเงินจากของก่อนพันหนึ่งเพื่อเขาจะมาเฮ็ดคอนเทนต์ต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่งให้ได้ว่า หนึ่งพันนะมันจะเที่ยวสะหวันนะเขตได้บ่เดี๋ยวโมอาจจะไปขอแลกกับพี่มิลินละกะเดี๋ยวจะหักค่า ที่พักค่าอะไรต่างๆ ที่เราไปมาเมื่อกี้ออกนะคะ เดี๋ยวโมจะสรุปให้ดูท้ายคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวโมจะไปขอแลกพี่เขาโอเคเอาเป็นว่าเรามี หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทุกคนใครมาเที่ยวก็เก็บเงินดีๆนะ หนึ่งพัน ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พระธาตุอิงฮังค่ะ ทุกคนโมอยู่ที่โรงแรมแล้วแบบ เอื้อยแล้วกำลังกินหมักม่วง เอื้อยแล้วเอิญมาซิม อาจจะเอิญเหรียญแต่ว่าขออนุญาตซิมน้ำแน่เด้อจ้า
เลย
สมแขวแห้งหมักม่วงปลูกเองวันนี้จ้ะ
เลยไม่แหละ
โอ้โห แจวใส่ผงนัวหลายบ่เอื้อย
บอกเป็นเน้นน้ำตาลเด็ก
มันจะมันจะแสบบ่เอาเนี่ยน้ำตาลบ่
แจ่วหวาน
อืม
ใส่ปลาแดกบอ
โอ้ยเย็นๆเลย
ดีมาก
น้ำปลา
ตื่นเลยมาหันคืนไปแอร์เย็นๆกำลังสิหลับเจอแบบนี้เข้าไปปะหืมขอบใจ
เลย
เอาเลยเอาเลย
ซิมได้เด้อ
มาหอดพระธาตุอิงหั่งเนาะแม่เนาะเอิ้นว่าพระธาตุอิงหั่ง
โดยโดยโดยธาตุอีหั่งแหละ
เฮ้บอกมือได้แม่
ธาตุอีหั่ง
มาหลายๆเด้อ เนาะแม่
เออเห็น
นี่นะคะแม่เพิ่นเฮ็ดขันบักเบงเนาะให้เฮาบูชาเขาไปไหว้ข้างในเด้อค่ะเดี๋ยวขอโตเข้าไปข้างในกันเด้อแม่เด้อเดี๋ยว
โดยโดยไปลูกๆให้อยู่ดีมีแห้ง
สิไปขอพรแม่บอกว่า โอ้
ให้ได้บุญหลายๆ
ขอบใจ อุ้ยอายุเท่าไหร่แล้วนี่แม่
แปดสิบเลย
อุ้ยแข็งแรงคักเนาะ
แปดสิบสองเลย
ออกกำลังกายทุกมื้อบ่นี่
บ่กันบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นกัน
แต่ว่าแม่เพิ่นแข็งแรงถ้าแปดสิบปี
<laughs>
มาเทื่อหน้าให้ได้เห็นเด้อ
โดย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 อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะโดย อ้าวสามสิบพันแม่ว่าแม่
แม่
ขันเขาเอิ้นว่าขันหมักเบ่งผู้ใดจะเข้าไปไปไหว้พระธาตุก็คือต้องบูชาอันนี้เข้าไปนำเด้อค่ะก็จะมีแม่ๆเขาเตรียมต้อนรับอยู่นี่ละทั้งในละง่ายๆเลยค่ะแม่บอกว่าอีหยังดีก็ขอเอาอยากได้หยังก็ขอเอาขอแนวดีๆส่วนมากเขาก็นิยมมาขอพรแล้วก็ถ้าบนก็บนได้ก็หาแนวแก้ก็ตามนั่นนะคะถ้าบนได้ก็มาแก้ทั่วๆไปปกติดีละเดี๋ยวเขาจะเข้าไปไหว้ข้างในกันเป็นเทอแรกที่ได้มาเลยอ่ะแล้วแบบคนลาวเขาคือ nice มากเขาแบบใจดีมากเลยนะคะทุกคนคือแบบแอบยิ้มอยู่ในใจคือแบบเขาน่ารักมากจริง อยากใส่ซิน ของแท้แท้ว่า ทุกคนที่เบิ่งอยู่ตอนนี้โมจะบอกว่า โมได้ทำการบนบนไว้ถ้าภายในสองปีนี้คำบนโมเป็นจริงโมจะพาทุกคนกลับมาแก้บนกันเด้อค่ะเพื่อเป็นแรงกระตุ้นเจ้าของอีกนิดนึงเพราะว่าถ้ามาสะหวันนะเขตแล้วบ่มาพระธาตุอิงหั่งมันคือจังมาบ่ฮอดทุกคนเล่นมาช่วงแลงๆก็ได้จะได้บ่ฮ้อนหลาย นี่เป็นน้ำกินบ่ อ๋อ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำกินบ่เป็นแก้วน้ำแต่ก่อนน่ะโมเคยกินนะอ๋อมันน่าจะกินไม่ได้แล้วแหละมันแตกตักน้ำกินจังซี่คือมันสะอาดนะ แต่ก่อนนะเคยกินตอนแบบ ตอนน้อยๆคนแบบมาหลายบักคักเลยอะ เขามาขอพรอะไรกันให้ถูกหวยถูกอะไรกัน <laughs> รอบๆก็จะเป็นแบบองค์พระเต็มเลยรอบๆเต็มเลยไปเบิ่งใกล้ๆกัน ออกมาจากพระธาตุแล้วโม่
อะไรอ่ะ
เจอแม่แล้วขายกล้วยปิ้งโม่ก็เลยแบบเออจะซื้อกล้วยปิ้ง
บ่ลูก
โอ้ยแม่หนูเพิ่งกินข้าวมา
นะโม มันบอกนี่เขามาถ่ายพรีเวดดิ้ง
โอ้ยโอ้ยยินดีด้วยนะคะ โอ้ยยินดีด้วยนะคะ
นี่เด้
สวยมากเลย
นี่สิสิบ่ได้ไปเก็บโพสเพจบ่นี้
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะอันนี้เป็นชุดแบบแต่งงานของของ อุ้ยแบบ สวยมากรูปสวยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้แสงกำลังดีเลยชุดแต่งงานแบบชุดแต่งงานแบบสวยมากอะ ไม่เคยไม่เคยเห็นนะนี่เป็นครั้งแรกขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของโมอีกหนึ่งคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปเหรอ อุ้ยอยากดูอุ้ยโมว่าโมถ่ายดีปะเพราะว่าโมใส่ชุดแล้วอะ
เออ
โอเคหนูหนูเลือกได้บอเลือกรูปได้บอ
ต่อหนึ่งใบ ได้ได้ได้เลือกรูปได้
เออเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับกับแม่เขานะคะประมาณจักบาทนะแปดสิบบาท
ต่อหนึ่งใบ แปดสิบบาท
ก็คือถ่ายปุ๊บรอรับได้เลยนะคะแม่เขาอยู่ตรงนี้เลย เออเป็นที่ระลึกเนาะแบบภาพแบบเนี้ยทุกมือนี่คนไม่ค่อยนิยมถ่ายหรอกว่าแต่ว่าถ่ายไว้ก็แบบอ๋อนี่นี่ตัวอย่างตัวอย่าง
แมน สวยนะ
เอ๊ะ ที่จริงเขาต้องถ่ายตอนตอนยังไม่ทันไหวหรือเปล่าถ่ายเรียบร้อยเข้าสู่กระบวนการปิ้นเนาะแม่ฮ่า ผ่าเบิ้งเลยนี่เนี่ยเคลือบ แต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องปิ้นรูป
แมน
มีบริการถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายเผื่อเลือกให้ด้วยนิดหน่อยโอ้ย แต่งให้น้ำบ่นี่
เด้อมาแล้วมาเที่ยวเด้อมาถ่ายรูปเด้อนะ
เอ หนาเฮาคือขาวงามแท้
นี่ของลูกก็สวย โอ้ยหนาอมเจียวบู
หนาเฮาขาวเปิ้นเวินอยู่อันเชิญคนมาถ่ายรูปหลายๆเนี่ย
แหมมาถ่ายซอยแม่เด้อมาถ่ายห้างมาถ่าย
เอ อ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะ การละครั้งหนึ่งนะพระธาตุอิงฮังนะคะถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะนี่
เก็บมังกรดำ
เอ้ยดีน้ำในว่าลูกนึงนี่
เย้
เอา
เบิ่งจินะโมจะเดียวหลายๆเด้อ
เย่เย่น้ำเออเออบ๊ายบาย
เย้ เย้
เดี๋ยวมากินข้าวนะคะอยู่ที่ร้านเฮือนแพเมืองฟ้านะคะเป็นร้านที่อยู่แบบริมโขงเลยเป็นร้านของพี่ที่เขาพาเราเที่ยววันนี้นะคะก็เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันน่าจะสั่งอาหารอะไรไปหมดแล้วนะคะวันนี้หิวมากทั้งวันได้กินแค่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเที่ยวอย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดเต็มมื้อเย็นกันที่ร้านเฮือนแพเมืองฟ้า อันนั้นคือมุกดาหารทุกคนเห็นมุกดาหารไหม คุณอะ มุกดาหารบ้านเฮาปกติจะมองจากฝั่งผุ่นมานี่ว่าแต่ว่ามือเนี่ยแต่มาอยู่ฝั่งนี่แล้วก็มองไปฝั่งผุ่น โอ้โหโอ้นู่นนู่นนู่นนั่นสะพานที่เราข้ามมานี่ริมโขงอันนี้เป็นหนังนะคะทุกคนจีหนังแล้วก็เป็นน้ำพริกนะคะเป็นเหมือนน้ำพริกเขาจะกินด้วยกันแล้วก็อันนี้จะเป็นแกงแบบแกงหน่อไม้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะร้านนี้ก็จะเป็นพวกอาหารอีสานอะไรอย่างงี้นะคะแบบมี
มีอาหารลาว อาหารไทย แล้วก็อาหารแบบ อ่า ที่ต่างประเทศ
อ๋อมีทุกแบบอ่าฟิวชั่นแวะมาได้บรรยากาศดี
แม่นก็มี ใช่แม่น ใช่ เออ เอาเบิ้งบัดนี้ ว่ามันว่ามันบ่
นี่คือค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ สบายดีจากสะหวันนะเขตแขวงไก่สอนพรหมวิหารสปปลาวจ้ามื้อนี้นะคะเป็นมื้อที่สองตอนนี้เวลาประมาณแบบเกือบเที่ยงแล้วเราจะมาแวะเติมพลังก่อนโม่บอกเออเพิ่นว่าเอออยากกินแบบเฟอเพิ่นก็เลยพามาร้านนี้ค่ะ ระวังเราก๋วยเตี๋ยวหิวมาไหวแนมเห็นนั่นป้ายข้างทางมันเป็นสิ่งที่แบบโมอยากมากินนะเราเพิ่งเห็นเลยอ่ะก็คือเดี๋ยวไปดู ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้คืออันหนึงสิบห้าพันกีบเพิ่นก็สิแบ่งเป็นสองอันแบบนี้สามารถกินได้สองคนใส่แน่นๆจุกๆเลยเดี๋ยวจะลองชิม อืมอืมอร่อยแบบ อันเนี้ย ว่าแข็งแบบกรอบเลยอะนุ่มข้างนอกกรอบข้างในนุ่มข้างนอกอะมันมีความซอส มีความใส่หลายๆ แบ็คคอฟฟี่เขาบอกว่าร้านสวยเดี๋ยวเขาเป็นเดวเดวเฮ้าเขาไปเบิ่งข้างในลิ้นพันกันเอารู้สิว่าภาษาอย่างหนึ่ง ได้น้ำมะพร้าวมาสี่สิบพันกีบแซ่บมะพร้าวสดบรรยากาศแบบว่าลมลื่นมากๆเลยอะ ถามว่าแบบว่าย่ามแบบแรงๆอ่ะเมื่อวานอาจจะแบบนั่งเล่นคือแบบดีมากๆเพราะว่ามันลมลื่นเขาจัดได้แบบดีมากๆเป็นโซนข้างนอกก็คือเป็นโฮมเป็นโฮมเป็นโฮมแบบนี้แต่ที่นี่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพระธาตุโผนนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงได้นะคะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเพราะว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันที่โมกลับไปที่ไทยนะคะคือจะข้ามกลับไปก็น่าจะไม่อยากให้มันค่ำมากนะคะเดินทางกันต่อไป โอเคเหรอ หืมกรอบมากดีมาก
ยี่ห้อนี้ป๋าป๋าอ่านออกป๋าอ่านนี่ยี่ห้ออะไร
เท่าไหร่นะคะ
ภาษาจีนภาษาจีน
จิมจุงฉือ
กินจุงฉุงอืมไม่ชอบกินจุงฉุงนะมาซื้อได้ไก่ย่างเซโนนะคะต้นตำรับของแท้แน่นอน
อ่า ยังไม่ได้
อืม ไก่นุ่มแล้วก็ฉ่ำมาก อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะก็จะมีพี่ๆเขานะคะข้ามไปส่งเราอยู่ที่ฝั่งโน้นแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่กลับไปจากมุกแล้วนะคะเดี๋ยวโมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายเที่ยวสะหวันนะเขตหนึ่งวัน หนึ่งพัน มีทอนจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทำอะไรลงไปบ้างแล้วก็เราจะเหลือตังค์กันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวโมต้องเดินทางแล้วนะเจอกันที่ไทยจ้า ขอบคุณน้องจูจียูยี่ยูยี่นะคะที่พาพาเที่ยวนะแล้วเดี๋ยวมาให้เป็นภาระรอบหน้าเราต้องเราต้องไปแบบแหวกแหวกกว่านี้โอเค
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาซิ่งมอไซค์
โอเคเลยขอบคุณนะไม่มาเจอกันค่ะแล้วก็พี่จรันจรันขอบคุณนะคะ
พูดให้ครบ
พูดยากมากบ๊ายบายขอบคุณนะไว้เที่ยวกันใหม่นะ
เย้ ได้เลย
บ๊ายบา ย เฮ้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย โอเคนะคะโมกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวโมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายสะหวันนะเขตนะคะ หนึ่งพัน จะมีทอนหรือเปล่าตอนนี้คือแบบลุ้นมากนะทุกคนเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่าโมใช้อะไรไปบ้างนะคะเริ่มจากวันแรกเลยก็คือเราซื้อตั๋วรถบัสใช่ไหมคะตั๋วรถบัสนี่สี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนพอไปถึงเรากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตกชามละสี่สิบหกบาทนะคะแล้วก็จากนั้นเราไปกินชาเย็นชาเย็นก็ยี่สิบบาทอ่าหลังจากกินชาเย็นยี่สิบบาทนะคะเราก็จะมีค่าซิมนะคะเป็นซิมท่องเที่ยวสิบห้าบาทนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้จะมีค่าถ่ายรูปที่พระธาตุอิงฮังของโมนะคะแปดสิบบาทอ่าค่าห้องนะคะค่าห้องสองร้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้หารสองนะคะค่าห้องแล้วก็จะมีร้านข้าวตอนเย็นที่เราไปกินกันนะคะก็หารกันนะคะตกคนละสองร้อยหกสิบบาทแล้วก็วันต่อมาตอนเช้านะคะตอนเช้าเรากินเป็นเฝอสี่สิบหกบาทนะคะแล้วก็ขนมปาเต้สองชิ้นสี่สิบหกบาทแล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวที่โมกินที่คาเฟ่หกสิบเอ็ดบาทนะคะแล้วก็ ร้านไก่ย่างส้มตำที่เซโนนะคะอันนี้หารกันคนตกคนละหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทนะคะทั้งหมดก็คือ เลขที่ออกเก้าร้อยแปดสิบหกบาทค่ะทุกคนจริงๆคือเงิน หนึ่งพัน สามารถเที่ยวสะหวันนะเขตได้แบบสบายมากนะคะใครมีโอกาสหรือว่าอยากลองมาเที่ยวสะหวันนะเขตดูอ่ะคือแบบลองตั้งงบมาเที่ยวดูมันจะตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากค่ะถ้าใครอยากมาโมแนะนำแบบว่าหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยสองไปให้มันเป็นสองวันเต็มๆอะไรเงี้ยจะได้เที่ยวเยอะมากเพราะว่าในตัวเมืองสะหวันนะเขตอ่ะมีแบบที่สวยๆที่น่าสนใจเยอะมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสอะโมคิดว่าอยากไปเดินถ่ายรูปเล่นกว่าให้เยอะกว่านี้อีกนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นไปเที่ยวที่ไหนด้วยงบเท่าไหร่หรือว่าเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายสวัสดีจ้ะสบายดี เฮ้